สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดี นี่พวกเธอแต่งตัวอะไรของพวกเธอเนี่ย เสื้อก็ไม่ใส่เข้าไปในกางเกง เข็มกลัดก็ไม่ติด
ทำไมอะครับ มันดูไม่ดีตรงไหนครับผมก็ว่ามันดูดีนะ
มันไม่ได้ไม่ดูดี แค่มันผิดระเบียบ เธอก็อีกคน กระโปรงก็สั้น ถุงเท้าก็สั้น
ทำไมล่ะคะ
คือมันผิดกฎระเบียบแล้วมันก็ไม่เรียบร้อย
แล้วแต่งตัวให้ถูกระเบียบเป็นไงล่ะครับพี่
อยากรู้ใช่ไหมว่าถูกระเบียบมันเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง การแต่งกายที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมมีดังนี้ ผู้ชาย ปวช ทรงผมรองทรงสูง เสื้อติดเข็มกลัดและปักชื่อ กางเกงขายาวสีกรมท่า รองเท้าผ้าใบสีดำ ส่วนปวส รองทรงต่ำ เสื้อติดเข็มกลัดและผูกเนคไท กางเกงขายาวสีกรมท่า รองเท้าหนังสีดำ ผู้หญิง ปวช ทรงผมไม่ย้อมสีผม ผมสั้นหรือมัดรวบ เสื้อติดเข็มกลัดปักชื่อ กระโปรงคลุมเข่า สีกรมท่า รองเท้าหนังสีดำ ส่วนผู้หญิง ปวส ทรงผมไม่ย้อมสีผม ผมสั้นหรือมัดรวบ เสื้อติดเข็มกลัด กระโปรงคลุมเข่า สีกรมท่า รองเท้าส้นสูง หนังดำ เป็นยังไงเข้าใจกันแล้วหรือยังว่าการแต่งตัวแบบถูกระเบียบมันเป็นยังไง มันทั้งดูดีสะอาดแล้วก็เรียบร้อย
อ๋อ
ถ้าเข้าใจแล้วอ่ะก็รีบแต่งตัวแล้วก็ไปเข้าแถวกันได้แล้วไป
Okay.
สวัสดีครับ
ครับ
A few moments later.